สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนรายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติวันนี้อยู่กับผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ วันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยภารกิจของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมอบโอวาทแก่คณะนายทหารที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ณต่างประเทศนะครับโดยให้ขอให้ใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาความร่วมมือด้านความมั่นคงกับมิตรประเทศเพื่อผลดีต่อประเทศไทยในอนาคต พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีอำลาของคณะนายทหารที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ณต่างประเทศในตำแหน่งผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเหล่าทัพและรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเหล่าทัพและหลังจากที่ได้รับการคัดเลือกนะครับให้ไปปฏิบัติหน้าที่ผู้แทนทหารของกองทัพไทยในต่างประเทศโดยพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้พร้อมขอให้คิดเสมอว่าภารกิจที่ได้รับมอบหมายนั้นถือเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งต่อประเทศชาติและกองทัพไทยในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และพัฒนาความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างไทยกับมิตรประเทศให้มีความแข็งแกร่งซึ่งมิตรภาพอันแน่นแฟ้นและความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันจะส่งผลดีอย่างยิ่งต่อประเทศไทยในเวทีระดับนานาชาติในอนาคตดังนั้นขอให้ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอย่างเต็มที่ในการทำภารกิจครั้งนี้เพื่อทำให้การปฏิบัติหน้าที่ผู้แทนของกองทัพสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของเราอาจจะต้องกินอาณาเขตกว้างขวางไปมากกว่าเดิมไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของงานด้านความมั่นคงแต่เพียงอย่างเดียว ผมก็อยากจะฝากทุกคนให้มีความรอบรู้ในหลายเรื่องไปด้วยกันนะครับก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยากเพราะเวลาเราคงมีอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นท่านจะลองทบทวนเอาหลักการเอานโยบายเอายุทธศาสตร์ชาติอะไรต่างเหล่านี้ไปศึกษา นะแล้วก็ติดตามในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและที่เรามีอยู่กับกลุ่มประเทศต่างๆไม่ว่าตะวันตกตะวันออก อี ยู กลุ่มประเทศตะวันออกกลางมุสลิม นะประเทศหมู่เกาะเหล่านี้และสนธิสัญญาต่างๆที่เรามีระหว่างกันการทำ เอ็ม โอ ยู ต่างๆการค้าการลงทุนในทำนองนี้นะทุกคนก็ต้องมีรายละเอียดพวกนี้ไปศึกษา
กองทัพอากาศจัดพิธีรับมอบรถพยาบาลอเนกประสงค์เพื่อช่วยเหลือภัยพิบัติ พลอากาศเอกสิทธิชัยแก้วบัวดีผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารอากาศรับมอบรถพยาบาลอเนกประสงค์ช่วยเหลือภัยพิบัติจากบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดด้วยบริษัทตระหนักถึงความทุ่มเทและเสียสละของทหารที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจด้านความมั่นคง การช่วยเหลือประชาชน และการสนับสนุนด้านการพัฒนาต่างๆของรัฐบาล เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยและความผาสุกของประชาชนในชาติ จึงได้จัดทำโครงการรถพยาบาลอเนกประสงค์ช่วยเหลือภัยพิบัติขึ้น เพื่อเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ด้านการช่วยเหลือประชาชน นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางการแพทย์ เพื่อเข้าถึงพื้นที่ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที พร้อมทั้งจัดหารถพยาบาลอเนกประสงค์ที่สามารถลำเลียงได้โดยเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ เพื่อปฏิบัติงานในพื้นที่ทุรกันดารที่มีความลาดชันและน้ำท่วมขังจำนวนหนึ่งคัน เพื่อใช้ในกิจการของกองทัพอากาศ โดยประโยชน์ที่ได้รับคือสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที รวมทั้งติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารให้สามารถดำรงขีดความสามารถในการสื่อสารได้อย่างต่อเนื่อง แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ทั้งยังสามารถทำการปฐมพยาบาลและรักษาเบื้องต้นก่อนส่งตัวไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงได้อีก ด้วยโครงการดังกล่าวนะครับจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและช่วยในการสนับสนุนกองทัพอากาศให้สามารถปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รวมทั้งการแก้ไขปัญหาความสำคัญของชาติในยามวิกฤตต่างๆได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ก็จะมีการจัดนะครับชุดในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันการลักลอบหลบหนี ของบุคคลแรงงานต่างด้าว และ ได้เพิ่มมาตรการในการป้องกัน โควิด สิบเก้า ในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการปฏิบัติงานครับ
หลายหน่วยงานในกองทัพบกนะครับจัดพิธีเทิดเกียรติและอำลาชีวิตราชการของกำลังพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลโทวสันต์สวนแก้วเจ้ากรมการทหารสื่อสารเป็นประธานในพิธีเทิดเกียรติและอำลาชีวิตราชการทหารและลูกจ้างประจำที่ครบกำหนดเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจัดให้มีพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินพระบิดาของเหล่าทหารสื่อสารพร้อมพิธีสวนสนามเทิดเกียรติจากทหารกองผสมแสดงความเคารพแก่ผู้เกษียณอายุราชการโดยเจ้ากรมการทหารสื่อสารได้กล่าวว่าพิธีนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการให้เกียรติกับข้าราชการทหารและลูกจ้างประจำของเหล่าทหารสื่อสารที่ได้ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่ก่อให้เกิดคุณูปการต่อกรมการทหารสื่อสารกองทัพบกและประเทศนับเป็นพิธีสำคัญเสมือนเป็นการขอบคุณและยกย่องในความเสียสละวิริยะอุตสาหะและคุณงามความดีของผู้ที่เกษียณอายุราชการตลอดจนเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ปฏิบัติงานในปัจจุบันแม้การเกษียณอายุราชการจะเป็นไปตามแนวทางของการรับราชการแต่ความรักความผูกพันและความเป็นทหารสื่อสารจะยังคงอยู่ในความทรงจำตลอดไป โอกาสนี้เจ้ากรมการทหารสื่อสารเป็นประธานมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้อำลาราชการและรองเจ้ากรมการทหารสื่อสารได้มอบของที่ระลึกให้กับเจ้ากรมการทหารสื่อสารในวาระอำลาชีวิตราชการทหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ด้วย กรมการแพทย์ทหารบกจัดพิธีเทิดเกียรติและอำลาชีวิตราชการกำลังพลเหล่าทหารแพทย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพลโทชาญชัยติคปัญโยเจ้ากรมแพทย์ทหารบกเป็นประธานโดยมีพิธีสักการะพระมหานาคชินวรวรานุสรณ์มงกุฎราชท่านท้าวหิรัญพนาศูนย์พระและพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในเขตพระราชวังพญาไทจากนั้นเจ้ากรมแพทย์ทหารบกได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ที่มีคุณูปการต่อเหล่าทหารแพทย์แก่กำลังพลผู้เกษียณอายุราชการพร้อมทั้งกล่าวสดุดีแก่กำลังพลที่รับราชการมาด้วยความวิริยะอุตสาหะร่วมพัฒนากิจการสายแพทย์กองทัพบกปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอันเป็นผลดีให้กับประเทศชาติและกองทัพมาโดยตลอด พลโทกิติชัยวงหารเจ้ากรมพลาธิการทหารบกเป็นประธานในพิธีอำลาชีวิตราชการให้กับผู้เกษียณอายุราชการโดยมีข้าราชการทหารพลาธิการและลูกจ้างประจำเกษียณอายุราชการและขอลาออกจากราชการตามโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นายเพื่อเป็นเกียรติและที่ระลึกถึงคุณงามความดีแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีและระลึกถึงคุณงามความดีที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยความวิริยะอุตสาหะและสร้างชื่อเสียงแก่เหล่าทหารพลาธิการรวมถึงกรมพลาธิการทหารบกมาโดยตลอด พลตรีวิสันติสศรีดาผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานในพิธีอำลาชีวิตราชการและมอบของที่ระลึกเพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่ข้าราชการกำลังพลและลูกจ้างในสังกัดหน่วยขึ้นตรงศูนย์การทหารปืนใหญ่ที่จะครบเกษียณอายุราชการรวมถึงผู้ปรับย้ายและลาออกจากราชการ โอกาสเดียวกันนี้นะครับผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ได้กล่าวคำสดุดีเพื่อเชิดชูเกียรติในฐานะกำลังพลเหล่าทหารปืนใหญ่ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นราชาแห่งสนามรบพร้อมมอบดอกกุหลาบเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณจากวันที่ภาคเพียรสู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิ ให้แก่ผู้ที่ครบเกษียณอายุราชการทั้ง สี่สิบ คนอย่างสมเกียรติด้วย ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่าเราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือจุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
ช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปพบกับภาพบทพิสูจน์นะครับของลูกผู้ชายที่ก้าวเข้ามาสู่รั้วทหารเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วภาพจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
บทพิสูจน์ความเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกผู้ชายที่ต้องเข้าสู่รั้วทหาร จากวันนั้นถึงวันนี้ วันที่สุภาพบุรุษชายไทยได้ก้าวผ่านวันแรกของการจับใบแดง หรือเข้ามาด้วยความสมัครใจเพื่อมาเป็นรั้วของชาติ แม้ทุกอย่างอาจไม่เป็นไปตามคาดหมาย หรือสิ่งที่ได้วาดภาพไว้ แต่จากการได้เข้ามาเป็นทหารกองประจำการ มาเป็นน้องคนเล็กของครอบครัวกองทัพบก คงจะได้ทำให้น้องๆทหาร มีความอุ่นใจกับการต้อนรับจากพี่ๆทหารทุกหน่วยที่ได้เข้าประจำการ และผ่านการฝึกฝนระเบียบวินัย การใช้ชีวิตประจำวันในรูปแบบใหม่ที่ต้องแฝงไว้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ การได้รับการดูแลส่งเสริมในกิจกรรมต่างๆ เพื่อก้าวข้ามคำว่าอดทน ได้มีโอกาสเรียนรู้ประสบการณ์ของการได้ทำหน้าที่รับใช้ประเทศชาติร่วมกัน แม้วันเวลาจะผ่านไปช้าในช่วงแรก จากหนึ่งวันเป็นหนึ่งสัปดาห์ จนถึงวันได้พบญาติในครั้งแรกของหนึ่งเดือนที่จากมา และก้าวข้ามผ่านสิบวันแรกของการฝึกระเบียบวินัยแบบเข้มข้น เพื่อให้น้องทหารใหม่ได้ปรับตัว รวมถึงปรับสภาพร่างกายให้มีความ smart เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางบุคลิกภาพ ลักษณะท่าทางที่มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ครูฝึก ซึ่งต่างก็มีความพร้อมที่จะคอยดูแลในการเป็นทั้งครู เพื่อให้ความรู้เพิ่มพูนทักษะ ความสามารถแก่น้องทหารกองประจำการ สู่การเป็นทหารต้นแบบและพัฒนาต่อยอด ไปสู่การเป็น Smart Soldier Strong Army และในขณะเดียวกันก็ให้ความห่วงใย ใส่ใจดูแลเสมือนบุคคลในครอบครัวเดียวกัน ทั้งนี้ทุกหน่วยทหารภายใต้นโยบายกองทัพบกและกองทัพภาคที่สี่ โดยแม่ทัพภาคที่สี่ ได้ให้ความสำคัญต่อการดูแลใส่ใจในคุณภาพชีวิต การฝึกฝนระเบียบวินัยต่างๆ รวมถึงสวัสดิการ และการได้ส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้มีต้นทุนในการไปต่อยอดในชีวิตภายหลังจากปลดประจำการต่อไป นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่เป็นความมุ่งหมายต่อน้องทหารกองประจำการ คือเพื่อสร้างเสริมความมีคุณค่าของชีวิตลูกผู้ชายไทย ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่น ที่ได้มาเป็นรั้วของชาติ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย และจากทุกๆความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คงจะสามารถเป็นคำตอบให้ทั้งตัวน้องทหาร รวมถึงครอบครัวและญาติ ได้ประจักษ์และภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาเป็นน้องคนเล็กของครอบครัวกองทัพบก
และในวันนี้นะครับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนหมดเวลาลงแล้วเราจะลากันไปด้วยบทเพลงคนดีไม่มีวันตายสวัสดีครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็น ไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา